แม่เอ๋ยแม่เหมียว นั่งเล่นนั่งรออะไรอยู่ตรงนี้เหรอ ใครมาเฝ้าเห็ดไว้เนี่ยฮะ <laughs> เฝ้าเห็ดเหรอ ทรัพย์ทวี บุญนำโชค บุญนำชัย เพชรดำน้อย บุญทอง บุญทวีไพโรจน์ พิสมัย ประกายเพชร อุ้ย ใครเยอะแยะมาตรงนี้ พรทองแดง พรขาว พรขาว พรทองแดง บุญชู บุญชัย บุญชิด บุญชอบ มานั่งมารอเล่นกันตรงนี้ นั่งเฝ้าเห็ดไว้เหรอครับ เห็ดอะไรออกมาตรงนี้ กินได้ไหมเหมียว กินได้ไหม เห็ดอะไร กินได้หรือเปล่า เห็ดเมาหรือเปล่า ครับ หน้าฝนก็พืชพันธุ์จากธรรมชาติก็จะเติบโตขึ้นมา พืชบางชนิดก็กินได้ พืชบางชนิดก็เป็นพิษครับ หน้านี้หน้าหน้าฝนนะครับ ก็มีชาวบ้านชาวสวนชาวชนบทก็ออกหาของป่ามาขายกัน ชีวิตการเป็นอยู่ของชนบทก็จะมีคลังสินค้าหรือคลังอาหารอยู่ตามป่าครับ ทางน้องเหมียวอยู่วัดโป่งชัยก็อยู่กับธรรมชาติ มีอาหารป่าที่เหมียวกินได้บ้าง กินไม่ได้บ้างก็ตามธรรมชาติที่กำหนดมาให้น้องเหมียวต้องใช้ชีวิตอย่างไร สัตว์แต่ละประเภทแต่ละประเภทก็มีการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตแตกต่างกันไปครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่ให้ความรักความเมตตาน้องๆเหมียว ได้ช่วยเหลือดูแลเรื่องอาหารการกินการเป็นอยู่ การทำวัคซีนและยารักษาโรค ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงอำนวยอวยชัยให้กับทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ สมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ